ข่าวด่วนครับทุกคน เปิดโพสต์ล่าสุดของคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ โพสต์เอาไว้บน Facebook ส่วนตัว โดยมีข้อความที่บอกว่า ไม่อยากพูดอีกนะครับ ผมไม่อยากให้ทุกคนช็อก ผมมาไกลหลายกิโลแล้วนะครับ เรียกได้ว่าโพสต์ข้อความนี้ เอ๊ะ คุณบิ๊กจะสื่ออะไรหรือเปล่านะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับ เดินสายครับ ออกแบบว่าไลฟ์สดขายสินค้าแน่นกันเลยทีเดียววันหนึ่งเนี่ย 3-4 งานด้วยกันครับ ในขณะที่ตอนนี้นะครับคุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็เดินหน้าให้สัมภาษณ์สื่อครับทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกด้วยนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้ที่คุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์สื่อ แล้วก็บอกว่าแอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับที่ได้สร้างตัวเองมาแล้วก็สร้างมาพร้อมกันกับคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับล่าสุดครับทางด้านคุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็ได้โพสต์เหมือนกันนะครับบน Facebook ของตัวเองโดยมีข้อความที่บอกว่าต่อไปนี้บ้านหลังนี้ที่พัทยาหลังแรกจะเป็นความรับผิดชอบของแม่แต่เพียงผู้เดียวไม่เป็นไรเราไหวสู้ค่ะหาจ่ายเองทุกบาทไม่เกี่ยวกับใครนะเผื่อมีคนจ้องดราม่าแม่สู้เพื่อนาริตะและน้องโตเกียวนะครับเรียกได้ว่าเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังที่ทั้งคู่เนี่ยเหมือนกับว่าได้ไปซื้อเอาไว้ที่พัทยานั่นเองครับทุกคนหลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็นความดูแลของทางคุณแพรวพราวแสงทองแล้วก็ ในองค์กรของแพรวพราวแสงทองเองนะครับที่จะมาดูแลหลังนี้นั่นเองครับทุกคนนะต้องบอกแบบนี้อันนี้คืออุ้มอิ่มข่าวกระแสไม่แน่ใจนะครับว่าเขาซื้อเอาไว้นานหรือยังหรือว่าเพิ่งซื้อนะครับเพราะว่าคุณแพรวพราวบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นความรับผิดชอบของแม่เองนะครับแต่เพียงผู้เดียวนั่นเองครับทุกคนในเวลาต่อมาครับเมื่อ 17 วินาทีที่ผ่านมานะครับคุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็ได้โพสต์อีกนะครับโดยมีข้อความที่บอกว่าอยากกลับไปหาใจจะขาดอยู่แล้วนะครับพร้อมโพสต์รูป ลูกสาวแล้วก็ลูกชายนั่นเองครับทุกคนแต่วันนี้แม่ต้องมาคุยงานเคลียร์เรื่องบ้านที่พัทยาทั้งงานลาดงานหลวงกลับถึงบ้านแม่จะฟัดคักๆนะครับหนูทั้งสองคือกำลังใจของแม่นะครับเวลาจะพิสูจน์ทุกอย่างเองผู้หญิงคนนี้จะสู้เพื่อเต้าทั้งสองนะครับนาริตะและน้องโตเกียวนะครับเรียกได้ว่าคุณแพรวพราวเนี่ยก็พูดสั้นๆเนาะ ทิ้งท้ายเอาไว้กับข้อความนี้ก็คือเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่างเองนั่นเองนะครับทุกคนเนาะในขณะที่คุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็โพสต์ในเวลาไล่เรียกกันนะครับแฟนคลับ FC เนี่ยก็เอ๊ะ สรุปคุณบิ๊กโพสต์แล้วก็คุณแพรวพราวโพสต์ต่อเลยไหมก็คือโพสต์ถึงกันหรือเปล่าทั้งนี้ทั้งนั้นมี่มองว่ามันน่าจะคนละส่วนกันที่คุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยโพสต์เอาไว้นะครับไม่อยากพูดอีกนะครับผมไม่อยากให้ทุกคนช็อก ผมมาไกลหลายร้อยกิโลแล้วนะครับซึ่งข้อความเนี้ยอุ้มมองว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องนักข่าวหรือว่าเรื่องการออกสื่อหรือเปล่าครับทุกคนเพราะว่าคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต้องบอกว่าตอนนี้เวลานักข่าวสัมภาษณ์ถึงเรื่องครอบครัวเนี่ยคุณบิ๊กก็จะพยายามจะปฏิเสธหรือว่าหลีกเลี่ยงนะครับทุกคนตอบได้เท่าที่ตอบได้จริงๆนั่นเองครับทุกคนเมื่อคืนนี้เนาะคุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์สื่อเกี่ยวกับประเด็นต่างๆไม่ว่าจะเป็นการปิดตำนานแสงทองฟินแลนด์นะครับแล้วก็มาใช้ชื่อเดิมของแพรวพราวแสงทองนะครับทุกคนคุณแพรวพราวเนี่ยก็บอกว่าได้มีการปรึกษากันทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหลังบ้านเราไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันบ้างครับทุกคนหรือไม่ได้คุยเลยอันนี้เราก็ไม่ทราบจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เขาโพสต์หรือว่าโพสต์ต่อเนื่องกันเนี่ยอุ้มมองว่าน่าจะเป็นคนละส่วนกันไปเลยนะครับส่วนคุณแพรวพราวก็โพสต์ถึงเรื่องบ้านประมาณว่าบ้านหลังนี้ที่ตัวเองเลือกซื้อเนี่ยก็คือตัวเองเนี่ยจะรับผิดชอบเองแม้แต่เพียงผู้เดียวนะครับไม่เป็นไรไหวเราสู้หาจ่ายเองทุกบาทไม่เกี่ยวกับใครนะเผื่อมีคนจ้องดราม่านะครับซึ่งต้องบอกว่า ตอนนี้คุณแพรวพราวเนาะได้มีการย้ายจากบ้านหลังใหม่นะครับไปสู่บ้านหลังเก่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อความสบายใจของแฟนคลับ FC ซึ่งเราบอกว่าตอนนี้แฟนคลับของคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ค่อนข้างจะจับจ้องคุณแพรวพราวเหมือนกันเวลาจะเคลื่อนไหวอะไรก็แล้วแต่นะครับเวลาจะหยิบจับอะไรหรือว่าจะซื้ออะไรสักอย่างเนี่ยตอนนี้ก็คือคุณแพรวพราวเชื่อว่ากลัวเจอดราม่านะเพราะว่าบางคนก็บอกว่าอ่ะคุณแบบบางคน ในขณะที่คุณแม่คุณทางด้านครอบครัวเนี่ยของคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอนนี้เขากลับมา เจอกันแล้วนะครับคุณพ่อกับคุณแม่ของคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยมีการกลับมาคุยกันแล้วเพื่อทำเพื่อลูกนะครับในขณะที่คุณพ่อของคุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็ได้พูดเอาไว้นะครับว่าแพรวพราวเนี่ยก็คือมีชื่อเสียงมาเองนะครับเหมือนกับว่าพูดถึงคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยก็เลยกลัวจะเกิดดราม่าต่างๆนะครับอันนี้อิมคิดแบบนั้นนะครับทุกคนนะแล้วก็บ้านที่พัทยาหลังนี้เนี่ยก็คือเป็นบ้านหลังแรกทีเนี้ยอุ้มอิมได้ข้อมูลมาใหม่แล้วนั่นก็คือ FC มาคอมเมนต์นะครับ หลังนี้เนี่ยเป็นหลังใหม่ของคุณแพรวพราวที่ซื้อเอาไว้ที่พัทยาเนาะไม่ได้เกี่ยวกับคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับอันนี้เขาไม่ได้ซื้อเอาไว้ด้วยกันเนาะ นะครับต่อไปนี้บ้านหลังนี้ที่พัทยาหลังแรกจะเป็นความรับผิดชอบของแม่แต่เพียงผู้เดียวนะครับ ไม่เป็นไรเราไหวสู้ค่ะหาจ่ายเองทุกบาทนะครับไม่เกี่ยวกับใครนะเผื่อมีคนจ้องดราม่านะครับสู้เพื่อนาริตะและโตเกียวนะครับก็ถือได้ว่าตอนนี้ทั้งคู่เขาก็ต่างคนต่างทำหน้าที่เนาะทุกคนคุณบิ๊กเองเนี่ยก็โหรับงานได้ว่าวันหนึ่งเนี่ย 2-3 งานกันเลยทีเดียวในการไลฟ์ หรือว่าในการบริหารงานเกี่ยวกับองค์กร โตเกียวมิวสิกนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังทำออฟฟิศนะครับกำลังรับสมัครออดิชั่นต่างๆนะครับและในขณะที่คุณแพรวพราวเองเนี่ยก็รับออดิชั่นในวงของตัวเองเหมือนกันนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ ทั้งคู่เขาไม่ใช่เป็นคู่แข่งกันนะบางคนเนี่ยจะจับจ้องว่าเอ๊ะ คือพอคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประกาศรับออดิชั่นใช่ไหมครับคุณแพรวพราวก็โพสต์ต่อว่ารับออดิชั่นคือเขาก็เป็นพ่อเป็นแม่ของลูกนะครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นอิมมองว่าเป็นการที่แบบ การรับออดิชั่นเนี่ยไม่ได้เป็นการ แข่งขันกันแต่อย่างใดครับทุกคนต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเองนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ มารอดูว่า โตเกียวมิวสิกเนี่ยที่คุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเขาเรียกว่าโดนกระแสเนาะบอกว่าจะไปได้สักกี่น้ำนะครับไม่มีคุณแพรวพราวเนี่ยจะไปต่อไหวไหมกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับอันนี้ก็เป็นข้อความจากชาวเน็ตนะคุณบิ๊กก็ตอบมาว่าตัวเองเนี่ยก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าในอนาคตจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ให้โอกาสตัวเองก่อนให้โอกาสตัวเองได้บริหารก่อนนะครับสำหรับค่ายโตเกียวมิวสิกแต่ตอนนี้นะคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่าตัวเองเนี่ยได้รับสายจากเจ้าภาพหรือว่าการจ้างงานเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย30 สายนะต้องบอกแบบนี้แอดมินคือรับสายกันไม่หวาดไม่ไหวกันเลยทีเดียวบางทีเนี่ยรับงานจนแบบนอนแบบเลยเวลามาแบบนี้ครับทุกคนแล้วก็ไปงานแบบฉุกละหุกจริงๆอ่ะอย่างที่ทุกคนได้เห็นว่าเขาได้ออกมาโพสต์แบบว่าขอโทษคนที่จ้างงานแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่ไปรอนะครับงานที่เขาได้รับเชิญไปนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ต่างคนต่างทำหน้าที่แล้วก็ในส่วนของ เรื่องบ้านอะไรต่างๆเนี่ยครับทุกคนเราไม่สามารถร่วงรู้ได้จริงๆว่าทรัพย์สินเป็นของใครอะไรยังไงเนาะแล้วก็แฟนคลับเนี่ยส่วนมากก็คือติดตามเขามาตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยอาจจะรู้ดีกว่าอุ้มข่าวกระแสด้วยซ้ำเนาะที่มาคอมเมนต์อะไรแบบนี้ครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเรื่องราวของในอนาคตมากกว่านะครับแล้วก็ตอนนี้ถือว่าแฟนคลับของทั้งคู่ก็ให้กำลังใจนะครับไม่คือบางคนก็อยากให้กลับมาคืนดีกันบางคนก็ไม่อยากบางคนก็อยากให้เดินทางตามทางของตัวเองไปเลยอะไรแบบนี้นะครับก็ มารอติดตามตอนต่อไปกันสำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยกันแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าคุณบิ๊กเนาะเมื่อเช้านี้อิมได้นำเสนอข่าวไปเกี่ยวกับ โสดแล้วปังนะครับได้เงิน20 ล้านอันนั้นก็คือเป็นประเด็นของพี่มดดำคชาภานะครับที่ได้มีการถามคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คุณบิ๊กบอกว่าอาจจะถึงแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับถึงได้10 ล้านจริงแต่ว่ารายจ่ายเนี่ยก็เกินครึ่งนั่นเองครับทุกคนนะก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับอ่ะก่อนจากไปคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องอิ่มข่าวกระแสนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะครับ